กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ ฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำ ตำบลปุโละปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงห่วงใยประสบนิกร ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ทรงให้จัดตั้งโรงเรือน โรงเพาะพันธุ์ งานปศุสัตว์ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ราษฎร ให้ชาวบ้านได้อยู่เย็นเป็นสุขจนมาถึงวันที่เราประสบภัยพิบัติจากโรคโควิด สิบเก้า ฟาร์มตัวอย่างจึงต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อประชาชน กลายมาเป็นฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า เรามาชมกันค่ะ
พื้นที่เป็นฟาร์มตัวอย่างเนี่ยเป็นครัวเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยสำหรับชุมชน พวกเราทุกคนที่ลงมาทำงานตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ฟาร์มเนี่ยอยู่อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืน
โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำปัจจุบันตั้งอยู่ที่ พื้นที่บ้านน้ำดำหมู่สามตำบลปุรุปโยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จได้ทรงรับทราบความเดือดร้อนของราษฎรว่าในพื้นที่ทำการเกษตรของราษฎรยังประสบปัญหา ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้มีกระแส รับสั่งให้กรมชลประทานแก้ปัญหาระบบน้ำ และกรมพัฒนาที่ดินจัดตั้งฟาร์มตัวอย่าง โดยมี ราษฎรประมาณ สามสิบ ราย ได้ร่วมกันมอบที่ดินประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ให้กับโครงการ และจะขอให้ใช้พื้นที่ราชพัสดุ โดยการครอบครองของกรมชลประทานอีกประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ สำหรับการดำเนินงาน ในห่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับทางคณะทำงานที่สองเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องโครงการฟาร์มตัวอย่างณปัจจุบันที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นการดำเนินการเกี่ยวเรื่องด้านการเกษตรนะครับโดยให้ประชาชนในชุมชนพื้นที่นี้นะครับมีมีส่วนร่วมนะครับมีประชาชนในการดำเนินการด้านการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกผักนะครับปลูกพืช ที่รับประทานได้รวมถึงทานทำประมงนะครับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเลี้ยงไก่นะครับ
โอเคอันนี้น้ำน้ำนะทบทวน
ในเรื่องของวิทยากรนักวิจัยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของคณะทำงานที่สองครับโครงการดำรินะครับ
เราจะใช้ขวดเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้
เราก็เชิญเขาเข้ามานะครับ ก็จะมีวิทยากรเหล่านี้ครับ นักวิจัยก็คือเข้ามาให้ความรู้นะครับ กับคนงานในฟาร์มอยู่เรื่อยๆนะครับ
เจริญเติบโตได้ดีเมื่อมีที่อยู่อาศัยคือร่างกายเราเมื่อเขาออกนอกร่างกายเราแล้วเช่น มีไหมจำได้ไหมอ่ะยกมือหน่อยยกมือหน่อยใคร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 เคยทำสมุนไพร ศูนย์จุดหก ลิตร จำจำง่ายให้มันมีเลขหกไว้อะมันใช้ได้นะครับหกร้อยอะไรก็แล้วแต่ อ่า เหมือนที่เราซื้อที่ร้านขายยาเลยไหม กิจกรรมที่ผมลงมาสนับสนุนให้กับฟาร์มตัวอย่างเนี่ยจะประกอบด้วยสี่งานหลักครับหนึ่งคืองานด้านเกี่ยวกับด้านปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ผลิตเองได้ภายในท้องถิ่นนะครับงานที่สองจะเป็นงานด้านเกี่ยวกับการผลิตสารสมุนไพรป้องกันศัตรูพืชนะครับใช้สมุนไพรใช้สิ่งที่หาได้ภายในพื้นที่ฟาร์มเนี่ยในการป้องกันศัตรูพืชนะครับอันที่สามคือเรื่องของงานปศุสัตว์ผมจะทำเรื่องของการผลิตอาหารสัตว์ต้นทุนต่ำโดยจะเริ่มต้นที่งานที่เป็น ไก่กับเป็ดก่อนนะครับส่วนงานที่สี่จะเป็นงานเพิ่มรายได้ นะครับลดรายจ่ายนะครับและงานแปรรูปต่างๆนะครับทั้งหมดก็เป็นสี่กิจกรรมที่ผมลงมาช่วยสนับสนุนโดยมีงบประมาณอุดหนุนมาจากววต้นสังกัดครับผม ก็ขอมอบเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ให้ทางผู้จัดการไว้แจกจ่ายให้กับสมาชิกฟาร์มต่อไปนะครับครับ ครับ
ตอนแรกก็ได้รับพระกระแสรับสั่งว่าให้ใช้พื้นที่ของฟาร์มตัวอย่างที่มีอยู่แล้ว มาแบ่งเป็น เป็นสำหรับให้ให้ชาวบ้านที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ภาคใต้อะจะมีแบบคนผลกระทบเยอะ พระองค์ท่านต้องการจะให้ช่วยเหลือให้ชาวบ้านที่ว่าตกงานให้ได้มีรายได้ ก็เลยให้มีฟาร์มตัวอย่างตรงนี้ขึ้น ก็ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็จะได้มีค่าตอบแทน จะได้มีรายได้ค่าตอบแทนวันละ สามร้อย บาท สามารถที่ว่ามาทำตรงนี้ แล้วก็จะได้ออกกลับไปช่วยเหลือที่บ้าน เพราะต่างคนต่างก็ตกงานกลับมาก็ได้มาทำตรงนี้ ได้รับความรู้นะ แต่ทุกคนที่มาที่นี่ไม่ใช่มาได้แต่เฉพาะค่าแรง แต่ทุกคนก็ได้ความรู้กลับไปตรงนี้ค่ะ
ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดค่ะ ดิฉันได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการทำงานนี้ ซึ่งบ้านดิฉันได้มีที่ดินอยู่แล้ว พอได้ทราบข่าวเกี่ยวกับโครงการนี้ ดิฉันก็พร้อมที่จะมาทำงานนี้ เพื่อไปทำงานการเกษตรที่บ้านต่อค่ะ
ตอนนี้ก็เรามาทำเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้ โดยที่เราจะใช้แรงคนแต่เครื่องจักรก็ใช้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ขุดเป็นตอนแรกๆ แต่ช่วงนี้เราจะใช้แต่ส่วนมากจะเป็นแรงคนซะมากกว่า แล้วที่ดินตรงนี้มันจะเป็นที่ดินดินเปรี้ยว ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำเราจะปลูกเราจะต้องหมักดินก่อน การที่เราทำโคกก็คือเอาไว้ปลูกพืชระยะสั้น เพราะว่าจะถูกน้ำมากไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือเพื่อที่ให้น้ำมันไหลผ่านลงมาด้านล่างสำหรับที่ว่าเอาไว้เก็บไว้เราได้เลี้ยงปลาเสร็จแล้วก็จะเป็นนาเพื่อที่จะเอาน้ำถ่ายลงในนาของเราได้ค่ะ
ในส่วนของลักษณะของงานนะคะ ในส่วนของอาทิตย์แรกนะคะ ที่เราเข้ามาเราก็จะทำการเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะชำค่ะ เพื่อเราตัดต้นไม้แล้วก็เพื่อมาปลูกที่นี่ค่ะ แล้วก็อาทิตย์ต่อไปนะคะ ครูพาธรรมก็ได้สอนให้เราทำที่กัดตะกอนเพื่อทำให้น้ำมันใสขึ้น ถ้าเราไม่ทำที่กัดตะกอนนะคะ น้ำก็จะไม่ใส จากนั้นนะคะเขาก็ให้สอนให้เราทำแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชก็คือเป็นอาหารของปลาค่ะ เราจะปล่อยปลาลงไปในน้ำเพื่อเราจะได้ไม่ต้องให้อาหารปลาค่ะ ก็ให้แซนด์วิชเนี่ยเป็นอาหารธรรมชาติให้ปลาได้กิน
ตอนแรกที่ผมมาคือเราจะไม่มีความรู้อะไรเลย แต่เรามาที่นี่ปุ๊บเราจะมีครูมีจิตอาสาได้สอนเราต่างๆ เพื่อให้เราไป ทำที่บ้านได้ ก็คือทำเกี่ยวกับเกษตรพอดีว่าที่บ้านก็ที่บ้านผมก็มีสวนต่างๆ ที่พ่อแม่ทิ้งไว้อยู่ ก็คือถ้าเราได้ความรู้ตรงนี้แล้ว เราก็จะไปทำที่บ้าน แล้วก็ตรงนี้ผมก็ได้ มีเพื่อนมี ครูได้มีสอนอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อนก็คือ ได้ร่วมงาน ได้ช่วยกัน ทำเกษตรเกี่ยวกับ ฟาร์มตัวอย่าง ต้านภัยโควิด สิบเก้า ครับ
ที่ได้มาทำโครงการ นี้ครับ ที่ได้รายได้จากทำงานที่นี่ครับ ขอบคุณครับ
ก็คือเราทำเป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นแนวทางทฤษฎีใหม่ เพื่อที่จะได้เป็นการหมุนเวียน มีทั้ง ไว้ได้กิน สำหรับครอบครัว ถ้าเราทำเหลือ เราก็เอาไว้แจกจ่าย หลังจากแจกจ่ายเราก็ถึงจะเอาไว้ได้ขายค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการที่เป็น New Normal ใช่ไหมคะ จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถอยู่ในภาวะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้อย่างมีความสุข แล้วก็พวกหนูจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แล้วก็ผู้ร่วมโครงการทุกคนตั้งใจทำโครงการ ความตัวอย่างต้านภัยโควิดอันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามปลูกฝังให้น้องๆผู้ร่วมโครงการทุกคน เข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตได้ในสังคมหลังจากนี้ได้อย่างมีความสุข แล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
ด้วยแนวปฏิบัติที่น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนา โดยยึดถือพระกระแสรับสั่ง และพระราชสาวนีเป็นที่ตั้ง เพื่อขยายต่อและสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จนปัจจุบันเกิดความต่อเนื่อง ยั่งยืน เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน นับได้ว่าการประยุกต์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ตอนนี้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอาชีพที่มั่นคง และมีความปลอดภัยอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร